Hello สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Cookierun Kingdom นะกับการสุ่มคุกกี้รสชีสลมควันนะฮะบอกเลยว่า หายปวดแล้วเว้ย <laughs> วันนี้นะเราจะมาสุ่มกันทั้งหมดเหมือนเดิมฮะสามหมื่นเพชรฮะพร้อมกับพิมพ์ตัดแปดสิบพิมพ์ตัดแต่จริงๆผมก็แอบลังเลนะว่าผมจะมาสุ่ม ตู้ rate ตู้นี้หรือจะเป็นตู้นี้ฮะตู้ธาตุดินนะมีโอกาสได้เป็น Ancient Cookie Gold Cheese แต่ว่า rate มันแบบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คุณผู้ชมคือผมก็คิดในใจว่า เราจะมาสุ่มตู้นี้ด้วยดีไหมนะฮะ อ่ะแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาสุ่มตู้นี้นะฮะแล้วก็ เนี่ยแต่ถ้ามาตู้เนี้ยโกชีมันจะ ศูนย์จุดศูนย์สอง เว้ย คือ กำลังคิดอยู่ว่า <laughs> ผมจะเปิดตู้โกชีสนี้ด้วยไหมเพราะว่าตอนนี้มันมีโกชีล่างเอาไว้ไงแต่ไม่เป็นไรฮะเรามาเริ่มกัน roll ที่หนึ่งเลยดีกว่า มาโดดมาสองตัวยังพอมีลุ้นฮะ โอ้โหแล้วตาหวานตั้งแต่ roll แรกไงเอาอย่างนี้ก็เพลินเลยดิ กี่ตัวฮะตัวหนึ่งโอเค บอกเลยว่า วันนี้ ผมต้องได้เจ้าคุกกี้ชีสลมควันนะอย่างน้อยสักสองตัวนะฮะคือเราสุ่มตั้งสิบแปด roll ทุกคนมันก็ต้องได้ไหมสักสักสองตัวใช่ไหม และดูเหมือนว่า roll นี้จะได้เลยหรือเปล่ามา เป็น ปึ๊บ โอ้โห แม่งริมหาดมาเลย อะไรนะไอ้คุกกี้ไซตามะ <laughs> เอ๊ะมันแปลกๆนะหลุดธีมหรือเปล่าไวเบอรี่ โอ้โหได้มาหนึ่งเศษ ขอบคุณ roll ที่สอง โดนมาสองตัวยังพอมีลุ้นฮะ โอเคตาแดง skip เลย โอ้โหได้อะไรมาวะเนี่ยอุ้ยได้เศษไอ้นี่มาด้วยไอ้นักธนูฮะสองชิ้น โอ้โหพอมาโดดมา skip เลย โอ้โหยังเกลือ roll ที่สี่โอเค roll ที่สี่การันตีได้ epic epic หรือเปล่าไม่รู้ฮะอาจจะได้เหนือกว่า มา ตีออกมาดีๆหน่อยดิแม่มด เอ้ยสองตัว ตามปกติของเกม Cookierun Kingdom ฮะการที่เราสุ่มแล้วมันออกสองตัวและเราสุ่มในตู้ rate ฮะ อย่างน้อยมันต้องมีสักตัวหนึ่งเป็นตัว rate เว้ยตัวตู้ rate นะเพราะฉะนั้นน่าจะได้แล้วโอเคได้มาอีกสามเศษสวยฮะจะได้ปั้นหนึ่งดาวได้ อือหือสวัสดีครับคุกกี้นะครับ โอเคมาละ มา มันต้องมีสักตัว โอ้โห ตัวอะไรวะ <laughs> ไม่เคยเห็นโอ้อ๋อคุกกี้มากะลอง จะว่าไปนะล่าสุดผมก็เพิ่งซื้อมากะลองมากินนะฮะอร่อยอร่อยนะฮะบอกเลย อ๋อไม่ใช่มากะลองด้วยมากะลงนะฮะ โอเค ยังมีลุ้นอีกตัวหนึ่งน่าจะต้องออกหน้าตู้แล้วเพราะว่ามันสุ่ม ได้สองตัวมาแล้วมาแล้วไง ยินดีต้อนรับตัวใหม่เข้าสู่ทีม เอ่อ จานฟีเก ไอ้เหี้ย โอ้โห เออจัดคอนเสิร์ตเลยไปคุกกี้แบ็คเลมอนเนด สองตัวไม่ออกเหรอถามจริง โอ้โห แต่แต่อะไรวะเนี่ย เหลืออีกสี่โลแล้วพิมพ์ตัดโอ้โหแล้วพอมดออกมาอย่างนี้ skip เลย โอ้โหเศษก็ไม่ได้ชิบหายแล้ว ทำไมรู้สึกว่ามันจะดวงเกลือนะโดดมาสองตัวไม่ลุ้นอยู่ เออ ขอร้องละ มึงออกมาสามตัวแล้ว ขอร้องตัวที่สี่อุ้ยอีกสองตัวสวย ตามทฤษฎี ตามทฤษฎีนะฮะการที่เราสุ่มออกสองตัวในโลเดียวนะฮะมันจะต้องเป็นตัวหน้าตู้อย่าทฤษฎีอะไรวะเนี่ย โอ้ชิต มา มาเร็วด้วยรอบนี้ และได้เป็น โอเคหลุดหลุดเลท ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อคุกกี้เอแคร์ อือหือ เรียนเราต้องเรียนหนังสือก่อนการที่เราจะ ได้ตัวใหม่เราต้องเรียนรู้ก่อนไงเออเอแค ยังยังมีลุ้นยังมีลุ้นฮะยังมีลุ้นกับตัวที่สอง อ่ามายัง มา คุกกี้ลมควัน โอ้ โอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เออสงสัยผมอาจจะหิวหมาล่าระหว่างสุ่ม เป็นไปได้ ห้าตัวไม่ได้หน้าตู้เลยทุกคน มา โดดมาสองตัวยังมีลุ้นอะ เออ ว่ามันตาหวานบ่อยนะวันนี้แต่ทำไมมันไม่หน้าตู้เลยวะ โดดมาอีกหนึ่งตัวฮะ มาโลนี้แหละกูไหว้ออกสักที ไหว้ล่ะสุ่มสิบแปดโลมันจะไม่ออกเลยเหรอชีสลมควันเนี่ยมันเกลือจังวะ โลนี้แหละต้องออกแล้ว มันมันมันจะเวอร์เกินแล้วไงนี่คือโลที่เจ็ดแล้วไง มา <laughs> อะไรวะเนี่ย วะ โอ้ พิมพ์ตัดโลสุดท้ายนะฮะโลที่แปด ถ้านับถ้านับเป็นโลรวมกันนะอันนี้คือโลที่แปดแล้วอุ้ยอิดโอเค มาอยู่ มาขอร้องแหละ คือมาขนาดนี้แล้วอะ เฮ้ย สามตัว เอาดีเอาดี เอาดีมา พิมพ์ตัดแปดแปดสิบโลนะฮะเราได้มาแปดตัวเว้ยเชี่ยแต่สามตัวนี้จะออกหรือเปล่าหน้าตู้ มาลุ้นฮะ โอเค มาแล้วฮะตัวที่หนึ่ง เฮ้ย อือหือ legendary <laughs> เอาว่ะเอาว่ะ แต่แต่ดีใจไหมควรดีใจไหมคือคุกกี้นางฟ้าทะเลอ่ะมันแบบมันไม่ได้ใช้แล้วว่า มันมันมันตกยุคไปแล้วนี่มันยุคของแสงจันทร์น่ะ ทำไมไม่ได้แสงจันทร์วะ เอาแล้วมากันต่อเนื่องไง ตัวนี้ epic ได้เป็น <laughs> มาสองตัวแล้วนะ มึงมาสองตัวแล้วนะวายเบอรี่ โอ้โห หรือว่ามันกำลังจะ comeback ว่าตัวเนี้ย โอ้โห เอาแล้วตัวที่สามมาต่อเนื่องไง ได้เป็น เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาดิ เอาดีดี หน้าตู้ไม่ออกอ่ะโอ้แต่ออกเป็น โอ้ อะไรวะเนี่ย ควรควรจะบอกว่าผมดวงดีหรือดวง ดวงแย่วะเนี่ยวันเนี้ย แต่สำหรับสำหรับส่วนตัวผมมองว่ามันก็ดีนะดวงเนี่ย Mystic Flower ขึ้นหนึ่งดาวแล้วโว้ย <laughs> What the อะไรวะเนี่ย roll เนี้ยเชื่อสามตัว แล้วได้แบบ คือแบบคุณผู้ชม คืออัตราการออกอะของระดับ Beast อะแม่งคือยากมากๆเว้ย ไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ระดับการออก Beast ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวหน้าตู้ที่ผมหา หนึ่งจุดสี่ แม่งไม่ออก จนเข้า roll เพชรแล้วฮะ นี่เราแปด roll เรา อีกสิบ roll เราจะได้ใช่ไหม มา เข้าเนื้อแล้วฮะ roll ที่หนึ่ง โดนมาสองตัวมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้โห ตาแดง skip เลย โอ้ ได้หิน dark มาอีกหนึ่งว่ะ roll ที่สอง ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ โดนมาสองตัวยังมีลุ้น เอ้ยแล้วตาหวาน ขอร้องแหละ นี่ตัวที่เก้าแล้วนะ ที่สุ่มมาวันนี้ ตัวที่เก้าแล้ว โอเค ได้ได้มาอีกหนึ่งตัว นี่ตัวที่เก้าแล้ว เอ่อ ไอคุกกี้คุกกี้ชีสลมควันอยู่ไหนฮะ อันนี้ roll ที่เก้าแล้ว ไม่ไม่ใช่ roll ที่เก้าตัวที่เก้านะฮะของ ระดับ epic เป็นต้นไป ได้เป็น
ขนาดชีสเน่ายังน่าจะฉลาดกว่านี้เลย
เออสักที ขนาดชิ้นเน่ายังฉลาดกว่าเลย เออ ใช่ คือหน้าตู้แม่งดันออกยากกว่าตัว ไม่ได้อัปเรตนะฮะ
ตั้งสติ เตรียมรับมือศัตรู
ตั้งสติเตรียมรับมือศัตรู ตั้งสติแล้วก็เลิกสุ่มเนี่ย เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวจะเลิกสุ่มแหละ <laughs> สิบโลนะฮะ ได้ชีสลมควัน ไปฮะ โลที่สิบเอ็ด มา โอ้โห ตาแดง ได้มีได้มีอีกสี่เศษอะได้อยู่ roll ที่สามของ roll เพชรนะฮะ roll ที่สี่เดี๋ยวไม่ใช่ roll roll สามโอ้ได้มีอีกสองเศษสวยฮะ จะหนึ่งดาวไหมเนี่ย โอเค ได้ epic มา อาจจะสูงกว่า epic ก็ได้ใครจะไม่รู้อาจจะได้ beast อีกตัวไงวันนี้ดวงมันมานะฮะ น่าโดดมาอีกหนึ่งตัว อาจจะเป็นตัวที่แบบโหดๆก็ได้แบบ แบบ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 ไอ้นี่ก็ได้โกชีสอย่างนี้เออช่วงนี้กำลังมาโกชีสร่าง awake อ่าแล้วแลมาไง คุกกี้รสแพนเค้ก อ่ะ รอดูฮะว่าจะเอามาแล้วมาแล้วตอนแรกนึกว่า จะยังไม่มามาแล้วเป็น เออได้ตัวที่สอง การันตีหนึ่งดาวแล้วฮะ มัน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 เริ่มมาแล้วมันเริ่มมา roll แล้วมันเริ่มมา roll หลังๆ roll แรกๆมันเล่นตัวไอ้คุกกี้ชีสลมควันเนี่ย มันเล่นตัวไงแรกๆ มา ลุย โดนมาสองตัวอีกแล้ว โอ้โหตาแดง skip เลย โอ้โหโคตรเกลือโลนี้โลนี้โคตรเกลือ โดนมาหนึ่งตัวก็ยังมีลุ้นนะฮะ โอ้โหตาแดง skip เลย โอ้ได้เศษไอ้นี่มาสองฮะซอเบใช่ไหมชื่อถ้าจำชื่อไม่ผิดโอเคการันตี epic สวย แต่ถ้าทางที่ดี ถ้าไม่ได้หน้าตู้ก็เอาตัวระดับ legend มาก็ได้ หนึ่งตัวนะฮะ มา คือถ้าอย่างน้อยไม่ได้หน้าตู้อ่ะก็ได้ตัวที่แบบมันสูงกว่า epic ก็ได้ super epic อะไรอ่ะเอามาเฮ้อะนะฮะรหัสผมแม่งแบบไม่ค่อยมีดาวอ่ะตัวระดับสูงกว่า epic อ่ะมันสุ่มไม่ออกอ่ะ และได้เป็น เดี๋ยว <laughs> โอ้ย เอาดิ วันนี้เราเอาทุกระดับอ่ะ เราเราสุ่มได้แหละ epic legend ancient แล้วก็ beast เอาทุกระดับอ่ะตอนนี้ขาดระดับเดียว super epic Holly Berry ได้มาตอนนี้ก็ดีฮะเพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวมันจะต้องมีร่าง awake แบบไอ้พวกโกชีต ดีดีตอนนี้ได้ ancient ตัวไหนก็ถือว่าดีได้ได้เพียวที่ผมเกลียดนักเก่งหนาได้มาตอนนี้ก็ดีฮะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตมันมีอัปเดต awake แน่และ roll นี้ epic ไง มา ตัวเดียวแรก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 ๆมันออกสองออกสามบ่อยนะ มาหลังๆมันเริ่มออกทีละตัวแล้วป่ะ โอเค อุ้ยได้หินไอ้นี่มาหินโกชีตแต่มันเป็นหินร่างธรรมดาเด้ แล้วมานะฮะ epic ได้เป็นตัวใหม่ไหม โอ้โห อ่าแต่คุมธีมคุมธีมเพราะมันมามันมาพร้อมกับไอชีสลมควัน จริงๆตัวนี้มันมาพร้อมกับชีสลมควันนะฮะถ้าทำจำไม่ผิดตามเนื้อเรื่องเพราะชีสลมควันมันอยู่ในเนื้อเรื่องของไอโกชีไงตัวนี้ก็อยู่ในเรื่องโกชีเนี่ย ถือว่าอยู่อยู่ธีมเดียวกันอยู่ยังอยู่ธีมเดียวกันได้ได้ได้เศษหินโกชีมันด้วยนี่ลงเมื่อกี้ ถือว่าคุมธีมอยู่ โอ้โหรอบนี้พอมดโดดมาข้ามเลย ดวงกำลังมามาสุ่มโกชีต่อเลยมีเศษสองพันพอดีเผื่อจะฟุกออกฮะไป อ่าโดนมาหนึ่งตัวมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้น <laughs> ยังไม่หันหน้ามาเลยอุ้ยได้สามเศษสวย <laughs> โอเค ถือว่าดวงดีดวงดีอยู่โดนมาสองตัวก็ยังมีลุ้นฮะ เฮ้ยวันนี้ดวงดีนะทำเป็นเล่นโอเคตาแดง โอ้โหอันนี้เกลือ เกลือโอเคแต่ก็คุ้มฮะวันนี้